กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมกุรดิษฐ์ จันทร์ศรีชวาลาในฐานะสมาชิกวุฒิสภา ผมขอขอบพระคุณท่านประธานที่ให้โอกาสผมอภิปรายพระราชกำหนด ให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2564 พรก.ฉบับนี้เป็นการปรับปรุงมาตรการของพรก.การให้ความช่วยเหลือการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 นับแต่วันที่พรก.พ.ศ. 2563 ได้ประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 19 เมษายนจนถึงปัจจุบัน นับเป็นเวลาปีเศษ ได้มีการเบิกเงินกู้ตามที่เราได้ทราบกันไปเพียง 130,000 กว่าล้าน จากวงเงินที่ตั้งไว้ทั้งหมด 500,000 ล้าน ทางกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย ได้รับฟังปัญหาและอุปสรรคต่างๆ แล้วได้นำไปปรับปรุงในการออกพรก.ฉบับใหม่นี้ พรก.ฉบับใหม่นี้มี 19 มาตรา แบ่งเป็น 2 หมวด หมวดที่ 1 มาตรการสนับสนุนการให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบธุรกิจวงเงิน 250,000 ล้าน หมวดที่ 2 มาตรการสนับสนุนการให้การรับโอนทรัพย์สินหลักประกันเพื่อชำระหนี้วงเงิน 100,000 ล้าน ในหมวดที่ 1 ผมขอไม่ลงรายละเอียด เนื่องจากท่านรัฐมนตรีว่ากระทรวงการคลัง ได้ชี้แจงโดยละเอียดให้กับสภาแห่งนี้แล้ว แต่ผมขอสรุปเป็น3มาตรการหลักๆที่ได้มีการปรับปรุง และมีสาระสำคัญดังนี้ 1. ได้ขยายระยะเวลาการให้สินเชื่อจาก2 ปีเป็น 5 ปี 2. ขยายวงเงินให้กับลูกค้าเดิมของสถาบันการเงิน 3. ให้โอกาสกับผู้ประกอบการที่ไม่ได้เป็นลูกค้าเดิมของสถาบันการเงิน โดยการเปิดช่องทางให้สถาบันการเงินสามารถให้วงเงินกู้แก่ลูกค้าวิสาหกิจรายใหม่ในวงเงินรายละไม่เกิน 20 ล้านบาท ผมเชื่อว่า3มาตรการหลักนี้ จะช่วยการให้สินเชื่อในวงเงิน 200,000 ล้านบาทนั้นเป็นไปได้ด้วยดี สามารถช่วยสภาพคล่อง และสถานะระบบการเงินและเศรษฐกิจของประเทศได้ แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงมีความเป็นห่วงใหญ่มากคือในหมวด 2 มาตรการโอนทรัพย์ชำระหนี้ ซึ่งเป็นการเปิดช่องทางใหม่ เพื่อเป็นการทางเลือกให้กับธุรกิจที่ประสบปัญหา ถึงแม้มาตรการโอนชำระหนี้ จะเป็นการกระทำโดยสมัครใจของสถาบันการเงินและลูกค้า ซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง แต่หากธนาคารแห่งประเทศไทย อยากเห็นมาตรการนี้ได้มีการใช้และส่งผลในการแก้ปัญหาของการประกอบการของผู้ประกอบการอย่างจริงจัง ธนาคารแห่งประเทศไทยควรต้องออกวิธีการปฏิบัติให้ชัดเจนกว่านี้ ผมกราบเรียนเสนอ 4 ประเด็น ที่ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลักเกณฑ์และวิธีการ ที่จะช่วย ให้ธนาคารประเทศไทยนำไปพิจารณากับสถาบันการเงินและช่วยให้นโยบายนี้ได้ผล ข้อที่ 1 ลักษณะของทรัพย์สิน ในหมวด 2 มาตรา 17 เขียนเพียงว่าจะต้องเป็นหลักประกันตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้กำหนด แต่จากที่ได้หารือกับสมาคมธนาคารไทย ผมเข้าใจว่าสมาคมธนาคารไทยจะรับพิจารณาโอนชำระหนี้ หลักประกันที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น ผมเสนอให้ธนาคารประเทศไทยร่วมปรึกษาหารือว่า ควรเพิ่มในส่วนอสังหาริมทรัพย์ เป็นสิทธิสัญญาเช่าระยะยาว โดยมีระเบียบ และสิทธิที่ชัดเจนว่าสัญญาเช่าที่เหลือนั้นจะต้องมีอายุ 4-5 เท่าของสัญญาซื้อคืน เป็นต้น เพื่อเป็นประกันความเสียหายต่อสถาบันการเงินและจะเป็นโอกาสเปิดโอกาสให้กับลูกค้าผู้ประกอบการให้มากขึ้น ที่ผมเรียนเสนอนี้ ผม ได้มาจากข้อสังเกตในอุตสาหกรรมนี้ว่าทรัพย์สินหลักประกันที่เป็นที่พักโรงแรม ส่วนมากจะเป็นสัญญาเช่าระยะยาว และกลุ่มธุรกิจนี้เป็นกลุ่มธุรกิจที่ประสบปัญหามากที่สุดในปัจจุบัน ข้อที่ 2 การกำหนดราคาโอนชำระหนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยควรกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน ผมขอเสนอให้ใช้ราคาประเมินทรัพย์สินณวันที่ปล่อยสินเชื่อ อาจจะมีเงื่อนไขว่าราคาประเมินนั้นอาจจะมีอายุไม่เกิน 3 ปี ด้วยเหตุผลที่ว่าหากมีการประเมินทรัพย์สินกันใหม่ ราคาอาจจะแตกต่างกันมาก เนื่องจากผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 และจะทำให้การเจรจาระหว่างผู้ประกอบการ กับสถาบันการเงินนั้นไม่สำเร็จ 3. สิทธิในการซื้อทรัพย์สินคืน หมวดที่ 2 มาตรา 17 วงเล็บ 4 เขียนไว้เพียงว่ามีสิทธิ์ซื้อทรัพย์สินคืน อันเป็นหลักประกัน ในระยะเวลาที่ตกลงกัน ซึ่งไม่เกิน 5 ปี หรือภายในระยะเวลายาวกว่านั้นตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศขยายตามมาตรา 19 มาตรานี้เน้นเฉพาะเรื่องของระยะเวลา ผมขอเรียนเสนอว่าสิทธิ์ซื้อคืน ควรเป็นสิทธิ์เฉพาะบุคคล ระยะเวลาตามระยะเวลาของสัญญา หมายความว่าต้องเป็น exclusive right ให้กับ ผู้เจ้าของทรัพย์สิน ไม่ได้เป็นการให้สิทธิ์แรก หรือเขาเรียกกันว่า first right ด้วยเหตุผลนี้เจ้าของทรัพย์สินจะได้มีความมั่นใจว่ามีสิทธิ์ซื้อทรัพย์สินคืนได้ อย่างไม่มีเงื่อนไข ข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย สถาบันการเงินที่รับโอนควรจะต้องพิจารณาให้การสนับสนุนแก่เจ้าของทรัพย์สิน ที่เป็นลูกค้าเดิมของสถาบันการเงินอยู่แล้ว ในการซื้อทรัพย์สินคืนได้ ในอนาคตเมื่อสถานการณ์โรคโควิด -19 ได้คลี่คลายลง ระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศดีขึ้น ผมเชื่อว่า อยากจะเรียนเสนอว่าหลักเกณฑ์ ว่าให้ลูกค้าของสถาบันการเงินนั้น ถ้าสามารถหาทุนมาได้ส่วนหนึ่งของมูลค่าทรัพย์สิน ธนาคารควรต้องรับให้เงินกู้ ในส่วนที่เหลือเพื่อสนับสนุนให้ลูกค้าดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ผมขอสรุป 4 หลักเกณฑ์ที่ผมได้กล่าวไปในขั้นต้น 1. เห็นควรรับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นสัญญาเช่าระยะยาว 2. เห็นควรให้ราคาประเมินมูลค่าทรัพย์สิน ใช้ณวันที่ปล่อยสินเชื่อ แต่ไม่เกิน 3 ปี 3. สัญญาซื้อคืนควรเป็น exclusive right ไม่ได้เป็น first right 4. ให้ความมั่นใจว่าสถาบันการเงินจะพิจารณาสนับสนุนทางการเงินให้กับลูกค้าเดิม สามารถซื้อทรัพย์สินคืนได้ ผมเชื่อว่าถ้ามี 4 หลักเกณฑ์วิธีปฏิบัตินี้ มาตรการการโอนทรัพย์สินหลักประกันเพื่อชำระหนี้ จะมีความชัดเจน จะเป็นที่ยอมรับ และสามารถเสริมสร้างเสถียรภาพของเศรษฐกิจและการเงินของประเทศ ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้ ขอบพระคุณครับ